นะครับเพราะฉะนั้น
เชียงใหม่ทั่วคูเมืองนะคะเพื่อที่จะประชาสัมพันธ์สำหรับงานปีใหม่ไทยสาดน้ำม่วนใจปลอดภัยกับตำรวจท่องเที่ยว
การสำรวจ การสำรวจ ความต้องการของนักเที่ยว ที่จะออกมาเดินทางท่องเที่ยว จังหวัดเชียงใหม่และจังหวัดทั่วประเทศเนี่ย
ฉีก ชิ้นส่วนสำหรับการชิงโชคออกมานะคะ
ก็สอดคล้องกับ
แล้วก็ส่งไปยังบริเวณด้านหน้าหรือว่าเอามาฝากไว้น้องพี่ๆบริเวณด้านข้างก็ได้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะเดี๋ยวสักครู่หนึ่งจะมีการมอบโชคเป็นการมอบเสื้อยืดสีฟ้าเอาล่ะช่วงนี้เดี๋ยวเราจะแจกกันแล้วนะคะสำหรับท่านที่ฉีกหางบัตรไว้นะคะแล้วก็หย่อนขวดโหลบริเวณด้านหน้างานสำหรับท่านที่รอร่วมสนุกช่วงนี้เดี๋ยวเราจะแจกเป็นเสื้อยืดตำรวจท่องเที่ยวหนึ่งหนึ่งห้าห้าหนึ่งตัวแล้วกันนะคะ
สถานการณ์ที่เราติดตามในปัจจุบันเนี่ยนะครับว่า เชียงใหม่ก็น่าจะ มีคนมาท่องเที่ยวในช่วงสงกรานต์ เป็นจำนวนมากในปีนี้นะครับ แล้วก็ เรียนย้ำอีกทีว่า ตอนนี้ ที่พักของเราเนี่ย ยังยังไม่ได้เต็มร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ ยังไม่เต็มร้อยเปอร์เซ็นต์น่าจะอยู่ที่ประมาณ เก้าสิบถึงเก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่บางโรงแรมเต็มแล้วอย่างที่เรียนเมื่อกี้ นะครับแล้วก็เชียงใหม่ยังเป็น จุดหมาย อันดับต้นๆในของนักเที่ยวที่ยังไม่ได้สงกรานต์นะครับทั้งไทยทั้งทั้งต่างประเทศ นะครับแล้วก็
แจกสิบตัวทีมงานบอกว่าแจกตัวเดียวไม่พอขออนุญาตแจกสิบตัวค่ะมาแล้วเสื้อยืดแบบนี้ท่านที่ลงทะเบียนไว้ท่านที่ฉีกคูปองใส่ขวดโหล
ในปีนี้ ในปีนี้ก็คิดว่า น่าจะโตออกเที่ยว เล็กน้อยนะครับน่าจะประมาณสักห้าเปอร์เซ็นต์ ครับแต่พอถึงวันจริงเนี่ย
สำหรับการร่วมกิจกรรมตั้งแต่ช่วงเช้านะคะเอาล่ะตอนนี้ท่านที่อยากจะร่วมสนุกกันเรียนเชิญได้เลยนะคะ
เราค่อนข้างมั่นใจว่าวันที่ สิบสาม เนี่ย ก็เชียงใหม่ การที่
มีอีกไหมเอ่ยอยากจะร่วมสนุกกันอยากจะรับเสื้อสวยๆแบบนี้กลับบ้าน
ก็คือว่า การ การเข้าพักของนักเที่ยว มันกระจายไป
มี
ที่พัก
ใบปลิวอยู่ในมือ
ไม่ว่าจะเป็น
ฉีกมาและหย่อนลงในขวดโหลนี้ขออนุญาตนับถอยหลัง
อพาร์ตเมนต์ สวีทอพาร์ตเมนต์และคอนโดมิเนียม นะครับตัวนี้
สิบเท่านั้นนะคะนับถอยหลังสิบเท่านั้นเดี๋ยวเราแจกเลยแล้วกันนะคะเป็นเสื้อยืดทั้งหมด
แล้วก็ยิ่งจริงๆแล้ว การเข้าพักของนักเที่ยวเนี่ย จำนวนมากเนี่ยจะไปพักบ้านเพื่อนบ้านญาติเป็นจำนวนมาก
สิบตัวด้วยกันค่ะเอามีใบปลิวสีน้ำตาลฉีกออกมาและหย่อนขวดโหลเลยนะคะช่วงนี้แจกแล้ว
ซึ่งซึ่งตรงนี้ เราเราก็จะเรียกว่า การเข้าพักเนี่ยมันจะมันจะมากกว่า
สิบ เก้า
การเข้าพักเฉพาะที่พักปกติ
แปด เจ็ด
ที่พักโรงแรมนะครับเพราะฉะนั้นเบื้องต้นเราคำนวณห้าวันของเชียงใหม่เนี่ยนะครับ
หก ห้า สี่สามสองหนึ่ง แม่นับเร็วมาก
น่าจะอยู่ที่
หนูขออนุญาตแล้วกันนะคะ
รายได้นะครับรายได้จะอยู่ที่ประมาณไม่ต่ำกว่าเก้าร้อยล้านบาท
หนูขออนุญาต ให้
แล้วคนที่จะมา
พี่พี่ตำรวจท่องเที่ยวเป็นคนมอบโชคเองขออนุญาตขอแบบง่ายๆเป็นคนมอบโชคเอง
ท่องเที่ยว ทั้งคนไทยและชาวต่างประเทศเนี่ย จะอยู่จะอยู่ที่ประมาณสองแสนถึงสอง สองแสนห้าหมื่นคนในช่วงห้าวันเนี่ยนะครับครับ
งั้นหนูขออนุญาตเป็นคน ถือเสื้ออ่ะล้วงให้หนูนิดนึงค่ะ
ชาวไทยแน่นอนครับชาวไทย
สิบท่านเท่านั้นนะคะมีหมายเลขตรงกับหางบัตรดังต่อไปนี้มารับเสื้อได้เลยนะคะท่านที่ถือบัตรหมายเลข
ชาวไทยน่าจะอยู่ที่ประมาณ หกสิบห้าถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับต่างชาติน่าจะอยู่ที่ประมาณสามสิบเปอร์เซ็นต์
ศูนย์สองเจ็ดค่ะศูนย์สองเจ็ดศูนย์สองเจ็ดได้เสื้อนะคะศูนย์สองเจ็ดทำไมตีมือกันนะคะ
นะครับ ต่างชาติก็ยังเป็น นักเที่ยวจากยุโรปนะฮะ เรามองว่าดูว่าจีนมาก็แต่จริงแล้ว
ศูนย์สองเจ็ดค่ะศูนย์สองเจ็ด
ในช่วงลักษณะ ประเพณี
ศูนย์สองเจ็ดหนึ่งศูนย์สองเจ็ดสองศูนย์สองเจ็ดสามค่ะ
ทางวัฒนธรรมอย่างเงี้ย นักเที่ยวจากยุโรปเนี่ยจะจะค่อนข้างมาเป็นจำนวนมากเพราะว่าเขาเขาวางแผนล่วงหน้าแล้ว
ศูนย์ศูนย์สามค่ะศูนย์ศูนย์สามค่ะ
แต่ว่า สัดส่วนของนักเที่ยวจีนก็จะก็จะก็จะสูงขึ้นเหมือนกันในปีนี้เพราะว่า
ท่านที่ มีหางบัตรหมายเลขศูนย์ศูนย์สามค่ะศูนย์ศูนย์สาม
ตอนนี้ เส้นทางบิน เส้นทางบินจากเมือง
zero zero three
จีนมาเนี่ยตอนนี้ยัง
zero zero three
ยัง มาตามปกติแล้วก็เราก็เช็คกับทางททท
zero zero three
ที่เมืองจีนแล้วก็สนามบินเนี่ยการการการจอง
ไม่มีนะคะ เรียกอีกครั้งหนึ่งค่ะศูนย์ศูนย์หนึ่ง
เที่ยวบินมาในช่วง ก่อนและช่วงสงกรานต์เนี่ย
อันนี้หมายเลขอะไรคะตรงนู้นหมายเลขอะไรคะพี่ศูนย์ศูนย์เลยคะศูนย์ศูนย์หนึ่งค่ะมาเลยค่ะ
ก็ ก็ค่อนข้างหนาแน่นครับ